ทุกคนดูดีๆนะ นางมีแลบลิ้นด้วย แอ๊บแบ๊ว นอนก็ยังแอ๊บแบ๊ว เอ้า ตื่นแล้วเหรอ อีหล่าตื่นแล้ว กำลังนอนม่วนๆ แม่สอตื่นซะ โอ้ย ตา นอนจั่งใดก็บ่คักพุ้น โอ้ย ลูกชายหล่าข้อยซะมาเป็นแนวนี้เนาะ ส่ำพ่อบ่ได้เมียนำหมู่ กราบสบายดี และก็สวัสดีเด้อ พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนนี่ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะ พามาเบิ่งความน่ารักของหนุ่มน้อยถุงทองของแม่ สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีแน่ลูก สบายดีแน่ดู บักหล่าสบายดีดู โอ้ย ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะคะ บ้า บักหล่าเฮ็ดหน้านั้นเหรอ หือ โอ้ย ยูยู โอ้ย โอ้ย ยูยู โอ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไข่เหรอ ฮ้อนบ่ลูก บักหล่าฮ้อนบ่ อ่ะ นอน นอน กูดไนท์ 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 ถุงทอง กูดไนท์ ถุงทองเอ้ย นอนทำไม โอ้ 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 สิหลับหรือบ่หลับ ถุงทอง ถุงทองโมโม อ่ะ ถุงทองโมโม โอ้ย หลับแล้วพุ้น เรียบร้อยค่ะ โอ้ โอ้ ผัวเจ๊แกงผัว เปลี่ยนท่านอนเลยลูกชายข้อย ถุงทองอ่ะ ถุงทองเอ้ย ຫຼັບປຸຍເລີຍ ອາກາດຮ້ອນໆນີ້ກໍໄປນອນ ພາກັນມານອນໃນນີ້. ແພງມັນເດ້ ມັນຫຳຕຸງຂອງແມ່ນີ້ ແພງມັນເດ້ ຫຳຕຸງຂອງແມ່ນີ້. ທ່ານອນເທີ ປ່ຽນດູດູທ່ານອນ ນອນແນວໃດກໍບໍ່ຄັກ. ໝາກທຸງທອງ ທຸງທອງ. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນສາດລູກຊາຍຂ້ອຍ ບິດກໍໄປ ນາງອັນນັ້ນກໍໄດ້. ແລ້ວກໍປ່ຽນທ່ານອນດູແທ້ລູກ. ທຸງຕອງກອງແມ່. ทุกคนดูดีๆ นะ นางมีแลบลิ้นด้วย แอ๊บแบ๊ว นอนก็ยังแอ๊บแบ๊ว เดี๋ยวให้ดูอีกตัว เอ้า ตื่นแล้วเหรอ ອີຫຼ້າຕື່ນແລ້ວ. ກຳລັງນອນມ່ວນໆ ແມ່ສໍ້ຕື່ນຊະ. ໂອ້ຍ ຕາ ຄາບານ ຄາບານນະ ຄາບານເອີຍ ຄາບານເອີຍ. โอ้ย มองหน้า โอ้ พร้อมบวก สายตาพร้อมบวกมาก ตัวนี้ก็พลิกอีกแล้ว พลิกอีกแล้ว ນອນຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຄັກພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ລູກຊາຍຫຼ້າຂ້ອຍ ສະມາເປັນແນວນີ້ເນາະ ສຳພໍບໍ່ໄດ້ເມຍນຳໝູ່.
ไข่หวาน อุ้ย เป็นหยังไข่หวานน่ะ มองหน้าหาเรื่องอีกแหละ โอ้ พร้อมบวกเลยเลยสาวอันนี้ จักว่าแม่นอีหยัง จักว่าแม่นอีหยัง บ่าวอันนี้ก็ได้ นอนหั่น แม่เช็ดออกให้ก็ไปเอามาอีกแหละ ดำๆ อันนี้ คนสวยของแม่ ไข่เจียว ไข่เจียวเอ๋ย อีหล่านอนบ่เนาะ ตอนนอนเพิ่น Good night ค่ะ Good night ว่าซั่น ฝันดีเด้อ นอนเว็น นอนเว็น ผู้สาวนอนเว็น ผู้สาวนอนเว็น จั่งใดแม่หนีไปหาเอาอาหารมาให้แบะแล้ว อีหล่าก็อยู่เฮือนผู้เดียวแล้วมื้อนี้ อีหล่าก็อยู่เฮือนกับไข่หวาน ถุงทอง มิงนา คำแก้ว ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแน่ลูก ปุ๊บปุ๊บแน่ไว้ ไข่เจียวเอ้ย ไข่เจียว เมียวเมียว ไข่เจียวเมียวเมียว บ๊ายบาย ไข่เจียว ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ไข่เจียวด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ